คลิปนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเกรียดมีนะครับ ซึ่งหลายท่านที่ได้รับผลิตภัณฑ์ไปนะครับ ที่ได้เปิดใจซื้อไปนะครับ ที่มาได้ร่วมงานของเวิร์กช็อปรวมไปถึงท่านที่ได้รับผลิตภัณฑ์ไป ในงาน ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โครงการ ช่วยเหลือช่างผมที่น้ำท่วมไปนะครับ หลายท่านยังไม่เคยใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสูตรเดียวนะครับ เกรดมีจะเป็นแบบสูตรเดียว สามารถดัดได้ยืดได้แบบสูตรเดียวนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่า ของเขา ส่วนผสมของเขาหลักๆ คือเป็นคอลลาเจนนะครับ และ ตัวหลักของเขาเนี่ยก็จะมีตัวเบอร์หนึ่งนะครับ ตัวดัดยืดเบอร์หนึ่งทั้งดัดได้ยืดได้เบอร์หนึ่งตัวนี้ จะมีส่วนผสมของคอลลาเจนเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีตัว Hairplex อยู่ในตัว ดังนั้น การทำเคมีไม่ว่าดัดยืดนะครับ ของเขาเนี่ยจะถนอมเส้นผมมากนะครับ และที่ตัวเด่นของเขาอีกตัวหนึ่งคือ กลิ่นเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่ไม่ฉุนนะครับ ซึ่งอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ อยู่ในอันดับต้นๆของผลิตภัณฑ์ยืดที่ไม่ฉุนนะครับกลิ่นไม่ฉุนเลยตัวนี้นะครับ ส่วนตัว C2 เนี่ยจะเป็นตัวโกรกน้ำที่เราเรียกว่าโกรกน้ำนะครับ แบบน้ำเลยนะครับ จะใช้สำหรับโกรกดัด ใช้สำหรับการล็อกโครงสร้างแบบการดัดในการดัดนะครับ ตัวนี้นะ และโกรกครีมนะครับ S2 จะเป็นครีมนะครับ สำหรับการล็อกโครงสร้างแบบในการยืดนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้แบบยืดจะเป็นครีมนะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะมี 3 ตัวเนี่ย หรือว่า 4 ตัวเนี่ย เป็นคอลลาเจนเป็นหลักนะครับและตัว P3 นะครับ P3 ตัวนี้จะเป็นทรีทเมนต์แบบเข้มข้นนะครับ เป็นทรีทเมนต์คอลลาเจนแบบเข้มข้นเลย ซึ่งตัวเนี้ย ในตัวของเขาเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของเขาคือ มีความเป็นคอลลาเจน เข้มข้นสูง และ ตัวนี้ แก้ไขปัญหาเรื่องผมแห้งเสียได้นะครับบำรุงผมได้นะครับ ของเขาเนี่ยบำรุงได้ตั้งแต่การเปิดงานเลยตั้งแต่เปิดบำรุงนะครับบำรุงนะครับ เสร็จแล้วก็ระหว่างการทำเคมีนะครับ และหลังการทำเคมีนะครับ ก่อน ระหว่างและหลังนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้เขาทำได้หมดเลย รวมไปถึง การบำรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอบไม่นานทำสปาเย็นสปาร้อนนะครับ ได้ทุกตัวเลยนะครับ ตัวเดียวถุงเดียวจบนะครับถุงเดียวจบนะฮะ และ ตัวนี้เขา ทำหน้าที่คู่กับเบอร์หนึ่งในกรณีทั้งดัดและยืดนะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ย กรณีที่เส้นผมที่เรา จะทำการดัดหรือยืดเนี่ยเขามีสภาพที่ปานกลางหรือแห้งเสียนะครับ เราก็จะใช้ P3 หรือเบอร์3นะครับควบคู่กับเบอร์1นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะไปลดความเข้มข้นของน้ำยาเบอร์1เพื่อให้สามารถใช้ได้ทุกสภาพเส้นผมนะครับ และ ตัวเนี้ย บอกเลยว่า มีหลายสูตรมีหลายครั้งที่เห็นทีมงานที่ใช้เบอร์3นะครับรองพื้นแล้วก็ลงด้วยเบอร์1นะครับ ถ้ากรณีผมที่แห้งเสียนะจะใช้เบอร์สระผมเสร็จนะครับแล้วก็ใช้เบอร์3นวดบำรุงผมนะครับ แล้วถึงจะลงน้ำยายืดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ บางท่านก็จะใช้ตัวเบอร์3และเบอร์1ผสมกัน1ต่อ1นะครับ แล้วก็ลงเพื่อคลายโครงสร้าง ให้กับลูกให้กับเส้นผมที่จะดัดหรือยืดนะครับ หรือถ้าแบบแห้งเสียมากๆเราก็จะใช้ตัวเบอร์1เนี่ย1ส่วนมาตรฐานเลยนะครับ ตัวที่เพิ่มจะเป็น2ส่วน3ส่วน4ส่วนอ่ะก็คือเบอร์3ตัวนี้จะเพิ่มเข้าไปนะครับนี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ลงบนเส้นผมแล้ว อย่าทิ้งลูกค้านะครับแล้วก็พร้อมเช็คความยืดหยุ่นไปด้วยนะครับนี่ฮะคู่นี้นะครับ บอกเลยว่า ทั้งหมดนี้จะเป็นชุดดัดชุดยืดพร้อมบำรุงแบบคอลลาเจน ในแบบสูตรเดียวของ K บวกนะครับซึ่ง ถ้าท่านยังไม่ได้ลองอยากให้ลองนะครับและท่านที่ได้ซื้อไปแล้วหรือว่ายังสนใจนี้นะครับติดต่อมาที่ Line ID @ นะครับมี @ มีแอดตัวแอดนำหน้านะครับ Ooddy 239นะครับแล้วสอบถามมาได้เลยนะครับ